นี่จะมีกล้องจับนะครับแล้วตัวที่จับ แผ่นดินไหวนะครับการสั่นสะเทือน ของการปะทุของภูเขาไฟนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเขาจะมีกล้องจับนะครับการสั่นสะเทือนนะครับจุดนี้นะครับ ครับตรงจุดนี้ก็คือปากปล่องภูเขาไฟเสี่ยวหยิวเคิงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆยังเดือดปะทุนะครับเพื่อนๆยังคลุกกลุ่นอยู่นะครับ ผมสัมภาษณ์ตอนเหนื่อยๆนี่แหละ จมูกเริ่มบานน้ำลายเริ่มเหนียวใช่ไหม สุดยอดนะครับเส้นทางนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคุณสายันครับ ครับวันนี้ขาดคนหนึ่งนะครับคือคุณเก่งนะครับวันนี้ไม่ได้มาร่วมทริปกับเรานะครับเพราะมีธุระนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดเทียนหยวนกงนะครับเพื่อนๆอยู่ครึ่งทางพอดีนะครับอีกสักครู่เราจะไปที่หยางมิงซันนะครับจื้อซือหูนะครับไปชมดอกคาลาลิลลี่นะครับแต่ที่เทียนหยวนกงช่วงนี้มีดอกซากุระบานนะครับเป็นช่วงๆนะครับเพื่อนๆผมให้เพื่อนๆชมนะครับ ตรงนี้คือวัดเทียนหยวนกงนะครับดอกซากุระเริ่มบานยังไม่เต็มที่นะครับ ตรงนี้นะครับ ซากุระนะครับอีกสักครู่ผมจะพาเพื่อนไปที่จื้อซือหูนะครับเพื่อนๆจื้อซือหูที่มีดอก Calla lily นะครับเพื่อติดตามเส้นทางของยางเราต่อนะครับ วันนี้เราจะใช้เส้นทางยังไงเพื่อน เส้นทางไม่เหมือนเดิมเนาะ
เส้นทางเทียนหยวนกงขึ้นไป
ครับขึ้นจากเทียนหยวนกงเนาะแต่ก่อนเราขึ้นไปที่เปโทใช่ไหม
แล้วก่อนเราจะตอนนี้เราจะมาเทียนหยวนกงแล้วไปลงที่เปโถ
ครับวันนี้นะครับเส้นทางอาจจะ ลำบากนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆติดตามไปนะครับว่ามีอะไรรอข้างในนะครับติดตามไปครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดเทียนหยวนกงนะครับ อีกสักครู่เราจะไปที่หยางหมิงซันจือสือหูนะครับไปชมดอกคาลาลี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราพักอยู่ครึ่งทางนะครับอยู่ที่เทียนหยวนกงนะครับช่วงนี้ซากุระกำลังเริ่มบานนะครับเพื่อนๆถ้ามาก็ อาจจะเจอได้นะครับช่วงนี้นะครับซากุระนะครับ
ครับด้านหน้าผมก็คือปราสาทเทียนหยวนกงนะครับ
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่วัดเทียนหยวนกงนะครับอีกสักครู่ผมจะพาเพื่อนไปที่ จือซือหูนะครับไปชมดอกคาลาลิลีนะครับวันนี้ซากุระบานสวยงามมากนะครับ อยู่ที่วัดเทียนหยวนกงนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่จือสือหูนะครับจือสือหู ป่าภูเขาไฟเสี่ยวเยาเคิงนะครับเราจะผ่านเส้นทางนี้นะครับ บางทีอาจจะเจอทะเลหมอกอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมออกจากวัดเทียนหยวนกงมานะครับสายเส้นทางออกจากเทียนหยวนกงนะครับด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆมาคงรู้กันนะครับ มีหอบนิดหนึ่งนะครับ เส้นทางตรงนี้นะครับก็จะมี ขายสินค้าตามหลายทางเหมือนบ้านเราเลยนะครับมีขายผลไม้นะครับเพื่อนๆขายผลไม้ระหว่างทางนะครับมีส้มมีเงาะ กล้วยนะครับ มีผักต่างๆนะครับเพื่อนๆตามเส้นทางนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่จื้อสือหูนะครับเสี่ยวเยาเคิงนะครับ เสี่ยวเยาเคิงก็คือปากปล่องภูเขาไฟนะครับจื้อสือหูก็คือที่ปลูกดอก Calla lily นะครับอยู่ที่วนอุทยานแห่งชาติหยางหมิงซันนะครับ เมื่อกี้เราออกจากเทียนหยวนกงนะครับเราใช้เส้นทางใหม่นะครับ เส้นทางนี้เราไม่เคยมานะครับเส้นทางขึ้นหยางหมิงซันนะครับมีหลายเส้นทางนะครับ หอบนิดนึงนะครับชันมาก มีว่าติดตามเส้นทางของเราต่อนะครับติดตามไปครับผม คุณสยันว่าไงครับ สุดยอดว่าเส้นทางใหม่ ยังไม่ชันเท่าเส้นทางเปโถเนาะ ครับ แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าข้างหน้าจะชันไม่ชันนะครับ ดูก่อนเพราะว่ามาครั้งแรกนะครับ ผมสัมภาษณ์ตอนเหนื่อยๆนี่แหละ จมูกเริ่มบานน้ำลายเริ่มเหนียวใช่ไหม สุดยอดนะครับเส้นทางนี้นะครับเส้นทางใหม่นะครับ เป็นเส้นทางที่เราไม่เคยมานะครับ หัวใจเต้นแรงเลย ไปครับติดตามเส้นทางของเราต่อนะครับ ไหนครับ กวนอิมพันมือใช่ไหมครับ
พันมืออยู่นู่น
โอ้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับกวนอิมพันมือนะครับ ที่เราถ่ายนะครับปางพนากรนะครับ ปางเมตตานะครับจะอยู่ที่ตั้นสุยนะครับ ตรงหน้าผมก็เป็นทะเลนะครับวันนี้หมอกลงนะครับวันนี้หมอกลงไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกวนอิมพันมือนะครับ คุณสายันสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงครับเส้นทาง
เส้นทางสุดยอดครับ
สุดยอดใช่ไหมครับ วันนี้เราไม่มีการจูง
เส้นทางจะ ขึ้นมาง่ายกว่าทาง
เปโถ
เปโถ
วันนี้เราขึ้นจากเทียนยันกงมาใช่ไหม
เทียนหยวนกงนี้จะขึ้นเส้นทางมันจะขึ้นมาแต่มันไม่ชันมาก
งะ จะง่ายกว่านะครับเส้นทางแบบเรียบนิดหนึ่งนะครับเส้นทางนะครับ วันนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วนอุทยานแห่งชาติเขาหยางมิงซันนะครับเพื่อนๆเส้นทางจากวัดเทียนหยวนกงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนั้นก็คือกวนอิมพันมือนะครับเพื่อนๆกวนอิมพันมือปางพันกรนะครับเพื่อนๆ กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ได้รับจากกินเนสเวิลด์นะครับว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมเคยทำคลิปนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูในที่ YouTube ช่องของผมนะครับ อีกสักครู่ผมจะขึ้นไปที่เสี่ยวยกเคิงแล้วก็จือสือหูนะครับเพื่อนๆติดตามไปครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ต้าตุ้นซันนะครับเพื่อนๆเป็นภูเขาที่สูงที่สุด ที่หยางมิงซันนะครับ มีความสูงเท่าไหร่คุณสายันพันเท่าไหร่นะ1,765บอก 1,700นะครับจากสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับตรงนี้นะครับจะมีนักปีนเขานะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถนะครับรถเมล์นะครับมาถึงได้นะครับมาจากไทเปนะครับหรือจะมาจากไทเป แล้วก็เปโถนะครับมีรถเมล์ขึ้นมานะครับสายปีนเขานะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับ อีกสักครู่ผมจะพาเพื่อนไปที่ปากปล่องภูเขาไฟ ปากปล่องภูเขาไฟเสี่ยวโยเคิงนะครับแล้วก็ จื้อสือหูนะครับเพื่อนๆจื้อสือหูก็คือ ที่มีเขาปลูกดอกไฮเดรนเยียและดอก Calla lily นะครับแต่เดี๋ยวนี้ดอกไฮเดรนเยียยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้จะมีดอก Calla lily นะครับเพื่อนๆดอกสีขาวนะครับ อีกสักครู่ผมจะพาเพื่อนไปนะครับเพื่อนๆติดตามเส้นทางของเราต่อนะครับติดตามไปครับผม ครับเพื่อนๆตรงหน้าผมก็คือปล่องภูเขาไฟเสี่ยวเคิงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไฟยังคุกรุ่นอยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับ สายันหยุดก่อนครับสายันหยุดก่อนครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่เสี่ยวเหยวเคิงนะครับเพื่อนๆปากปล่องภูเขาไฟเสี่ยวเหยวเคิงนะครับวนอุทยานแห่งชาติหยางหมิงซันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับยังคลุกกลุ่นอยู่นะครับอีกสักครู่ผมจะไปเก็บบรรยากาศเพื่อนชมนะครับ ว่าข้างบนเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วด้านล่างผมก็จะเป็นจื้อสือหูนะครับ จื้อสือหูที่ปลูกดอกไฮเดรนเยียนะครับ ดอกไฮเดรนเยียและดอก ไฮอี้ดอก Calla lily นะครับ แต่วันนี้เดือนนี้จะมีเฉพาะดอก Calla lily นะครับ ผมจะไปเก็บบรรยากาศเพื่อนชมนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนก่อน แล้วก็จะมาลงมาด้านล่างนะครับ ติดตามไปครับเส้นทางยางเราต่อนะครับเพื่อนๆติดตามไปครับผม ครับเพื่อนๆ คลิปครั้งก่อนนะครับ ผมเคยมาถึงสะพานตรงนั้นนะครับ สะพานเสี่ยวโยเคิงนะครับ ผมว่าจะขึ้นไปที่ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เรามาถึงตรงนั้นนะครับ เจอทะเลหมอกนะครับ ทะเลหมอกตรงนี้นะครับ ทะเลหมอกไปไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะครับ เราจะไปเก็บบรรยากาศเพื่อนชมนะครับ ติดตามไปนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปชมปากปล่องภูเขาไฟเสี่ยวเหยวเคิงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ควันยังคุกรุ่นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเสี่ยวเหยวเคิงนะครับ เพื่อนๆวนอุทยานแห่งชาติหยางมิงซันนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ เป็นปากปล่องภูเขาไฟที่เคยปะทุนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็เงียบสงบแล้วนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่นคร New Taipei นะครับ ตรงนี้ก็คือเสี่ยวหยกเคิงนะครับเพื่อนๆปากปังภูเขาไฟนะครับ ที่เคยปะทุนะครับอีซื้อผมไปเก็บบรรยากาศด้านในเพื่อนชมนะครับติดตามไปนะครับผม ครับตรงจุดนี้ก็คือบ่อน้ำพุร้อนนะครับเพื่อนๆยังเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอยู่นะครับ ผมเคยทำคลิปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่า ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเจอทะเลหมอกนะครับ แต่วันนี้เรามาเจอ ท้องฟ้าเปิดนะครับไปเก็บบรรยากาศ สวยๆให้เพื่อนชมได้นะครับ ตรงนั้นก็คือปากปล่องภูเขาไฟเสี่ยวเยาเคิงนะครับเพื่อนๆ อีกสักครู่ผมและเพื่อนๆก็จะลงไปด้านล่างนะครับไปที่จือซือหูไปชมดอกคาลล่าลิลลี่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตรงจุดนี้จะเป็น ดินที่ปะทุออกมาจากปล่องภูเขาไฟปลูกดอกไม้ปลูกอะไรจะสวยงามมากนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ครับตรงจุดนี้ก็คือปากปล่องภูเขาไฟเสี่ยวโยเคิงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆยังเดือดปะทุนะครับเพื่อนๆยังคลุกกลุ่นอยู่นะครับ เพื่อนคุณสายันเนาะกลิ่นแรงบ่ กลิ่นกำมะถันเนาะ กลิ่นกำมะถันนะครับ
ใช่อยู่ วันนี้ลม มันตีไปด้านนู้น
ครับ
กลิ่นไม่ค่อยแรง
แล้วก็ท้องฟ้าเปิดนะคุณสายันเนาะครับเรามาเก็บ
ถ้าลมมันตีจากทางนี้กลิ่นจะแรง
เราเคยไปทำคลิปแต่ไม่สำเร็จเนาะ ครับเก็บบรรยากาศเพื่อนๆชมรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเสี่ยวเหยาเคิงนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือเสี่ยวเหยาเคิงนะครับหลังจากเราดู เสร็จแล้วผมก็จะพาเพื่อนไปที่จือสือหูนะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศไม่ดีเท่าไหร่นะครับหมอกก็เริ่มมาแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็คือสะพานเสี่ยวเหยาเคิงนะครับที่เรามาครั้งก่อนเจอทะเลหมอกนะครับ ข้างหน้าผมก็คือ เสี่ยวเหยาเคิงนะครับปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ตรงนี้นะครับที่เจอทะเลหมอกเรามาไม่ได้นะครับวันนี้เรามาพาเพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับ ด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นจื้อซือหูนะครับที่เขาปลูกดอก Calla lily นะครับเพื่อนๆอีกสักครู่เราจะลงไปด้านล่างนะครับติดตามไปครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่จื้อซือหูนะครับเพื่อนๆ จื้อซือหูที่ปลูกดอก Calla lily นะครับ สีขาวนะครับเมื่อกี้เราไปเก็บบรรยากาศเพื่อนๆชมนะครับ เราไปดูรอบๆนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเพื่อนๆมาชุดก่อนมันเป็นหมอกนะครับ วันนี้เรามาฟ้าเปิดนะครับ อีกสักครู่ก็จะมีหมอกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงจุดนี้ก็คือที่ปลูกดอกคาลล่าลิลลี่นะครับ ที่จื๋อจือหูนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะครับ เทศกาลดอก Calla lily นะครับ เพื่อนๆมาหยางหมิงซันก็อย่าลืมนะครับ ดอกสีขาวนะครับ ปกติจะมีหลายสีนะทั้งสีแดงสีเหลืองนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงที่เขากำลัง บานนะครับเพื่อนๆ ช่วงที่เขากำลังบานนะครับ ไปครับ เราไปเก็บบรรยากาศรอบๆตรงนู้นนะครับเพื่อนๆ เราจะขี่ไปรอบๆดูนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ติดตามมานะครับผม